สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนั้นด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถเมล์อีกแล้วนะครับ Piglet Channel นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเส้นทางกันเลยนะครับ สายหนึ่งถนนตกท่าเตียน สายสองปู่เจ้าถึงคลองคู่เมืองเดิมนะครับ สายสองเสริมเมกะบางนาคลองคู่เมืองเดิม สายสามคลองสานวงเล็บ บี ที เอส กรุงธนบุรีหมอชิตสอง สายสี่ ท่าน้ำภาษีเจริญถึงท่าเรือคลองเตย สายห้าจักรวรรดิบิ๊กซีวงสว่างนะครับ สายหก ท่าน้ำพระประแดงบางลำพู สายเจ็ด คลองขวางหัวลำโพง สายเจ็ดก อู่บรมพาหุรัด สายแปดแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ ปแปดเคหะร่มเกล้าสะพานพุทธ สายสิบเอ็ดประเวศประตูน้ำ สายสิบสองห้วยขวางกรมที่ดิน สายสิบสามห้วยขวางคลองเตย สายสิบสี่สี่ย่านสวนลุม สายสิบห้าอู่กัลปพฤกษ์บางลำพู สายสิบหกหมอชิตสองสุรวงศ์ สายสิบเจ็ด เซ็นทรัลพระรามสองประตูน้ำ สายสิบแปดอู่ท่าอิฐอนุสาวรีย์ชัย สายยี่สิบ ท่าดินแดงท่าน้ำพระประแดง สายยี่สิบเอ็ด วัดคู่สร้างม.จุฬา สายยี่สิบสองสวนสยามอาคารทีพีไอ สายยี่สิบสามอู่ปู่เจ้าท่ารถตลาดเทเวศ ปยี่สิบสาม พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณตลาดเทเวศ ยี่สิบสามเสริมเมกะบางนาประตูน้ำ สายยี่สิบสี่ ม.ประชานิเวศสามอนุสาวรีย์ชัย สายยี่สิบห้า อู่แพร่กษาบ่อดินคลองคู่เมืองเดิม สายยี่สิบหก มีนบุรีอนุสาวรีย์ชัย มีนบุรีเอกมัย มีนบุรีลาดกระบัง มีนบุรีเคหะฉลองกรุง มีนบุรีหมอชิตสอง มีนบุรีบางเขน มีนบุรีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ สายยี่สิบเจ็ด มีนบุรีเสรีไทยอนุสาวรีย์ชัย สายยี่สิบแปด สายใต้ใหม่ สายใต้ใหม่ อนุสาวรีย์ กับสายใต้ใหม่ กับสายใต้เก่า อนุสาวรีย์นะครับนะ เดี๋ยวผมแก้ข่าวนิดนึง เฮ้ย กดผิด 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 กดผิดชีวิตเปลี่ยน นะสายยี่สิบแปดแล้วนะสายยี่ สายยี่สิบแปด สายใต้ใหม่อนุสาวรีย์ชัย สายยี่สิบแปดเสริม สายใต้ปิ่นเกล้าอนุสาวรีย์ชัย สายยี่สิบเก้ารังสิตวิภาวดีท่ารถหัว สายยี่สิบเก้ารังสิตวิภาวดีหัวลำโพงกับ อ่ารถร่วมเป็นรถมอธรรมศาสตร์หัวลำโพงนะครับ สายสามสิบ สายใต้เก่าถึงนนทบุรี เดี๋ยวแก้แป๊บนึง โอเคมั้ง อ่าครับต่อ สามสองวัดโพธิ์ปากเกร็ด สามสามตลาดปทุมถึงคลองคู่เมืองเดิม สามสี่รังสิตพหลโยธินหัวลำโพง สามห้า สามแยกพระประแดงถึงสายใต้ใหม่ สามหก ท่าน้ำสี่พระยาพระรามเก้า สามหกกสวนสยามอนุสาวรีย์ชัย สามเจ็ดท่ารถแจงร้อนท่ารถมหานาค สามแปดมอรามสองอนุสาวรีย์ชัย กับมอรามสองจันทรเกษมนะครับ สายสามเก้าตลาดไทยอนุสาวรีย์ชัย สายสี่สิบ สายใต้เก่าลำสาลี สี่สิบเสริม สายใต้ใหม่หัวลำโพง สายสี่สองวงกลมรอบเมืองเสาชิงช้า สายสี่สามโรงเรียนศึกษานารีตลาดเทเวศร์ สายสี่สี่เดอะมอลล์บางกะปิท่าเตียน สายสี่ห้าวัดหัวลำโพงอู่ปู่เจ้า สายสี่หกรองเมืองท่ารถมอรามสอง สายสี่เจ็ดกรมที่ดินคลองเตย สายสี่แปดมอรามสองวัดโพ สายสี่เก้าหัวลำโพงหมอชิตสอง สายห้าสิบพระรามเจ็ดสวนลุมพินี สายห้าหนึ่งมอเกษตรศาสตร์ท่าน้ำปากเกร็ด สายห้าสองรฟทบางซื่อปากเกร็ด สายห้าสายห้าสามวงกลมรอบเมืองเทเวศร์ สายห้าสี่วงกลมรอบเมืองห้วยขวางอู่พระรามเก้า สายห้าหก วงกลมสะพานกรุงธนบางลำพู สายห้าเจ็ดวงกลมตลิ่งชันวงเวียนใหญ่ สายห้าแปด มีนบุรีประตูน้ำ สายห้าเก้า อู่รังสิตถนนพหลถนนวิภาวดีรังสิตท่ารถสนามหลวง สายหกสิบสวนสยามกรมที่ดิน สายหกสองท่าน้ำสาธุอนุสาวรีย์ชัย สายหกสามอู่นครอินทร์อนุสาวรีย์ชัย สายหกสี่อู่นครอินทร์เซ็นทรัลปิ่นเกล้า สายหกห้า ท่ารถวัดปากน้ำนนทบุรีนะครับ วัดปากน้ำนนทบุรี สนามหลวง สายหกหกศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะสายใต้ใหม่ สายหกเจ็ด อู่สาธุประดิษฐ์วงเล็บเซ็นทรัลพระรามสามวัดเสมียนนารี สายหกแปดแสมดำบางลำพูหกแปดเสริมมจธบางขุนเทียนเดอะมอลล์ท่าพระปหกแปดท่ารถสมุทรสาครบางลำพู สายหกเก้า ตลาดท่าอิฐ ลาดพร้าว อนุสาวรีย์ชัย สายเจ็ดสิบ ม.ประชานิเวศสาม สนามหลวง สายเจ็ดหนึ่ง สวนสยามวัดธาตุทอง สายเจ็ดสอง ตลาดเทเวศร์ ท่าเรือคลองเตย สายเจ็ดสาม ห้วยขวางสะพานพุทธ สายเจ็ดสามก สวนสยามสะพานพุทธ สายเจ็ดสี่ ห้วยขวางคลองเตย สายเจ็ดห้า ธราทิพย์ ท่ารถหัวลำโพง สายเจ็ดหก แสมดำประตูน้ำ สายเจ็ดเจ็ด สาธุประดิษฐ์ หมอชิตสอง สายเจ็ดเก้า บรม อุบลม เซ็นทรัลเวิลด์ สายแปดสิบ วัดศรีนวล ธรรมวิมล สนามหลวง สายแปดสิบก มวปอหนึ่ง สิบเอ็ด นะครับ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ สายแปดหนึ่ง ยกเลิกไปแล้วมั้ง ไม่รู้อะ เดินอ้อมน้อยถึงสะพานพระปิ่นเกล้า สายแปดสอง พระประแดงสนามหลวง สายแปดสี่ บี ที เอส กรุงธนบุรีอ้อมใหญ่ สายปแปดสี่ วัดไร่ขิง บี ที เอส กรุงธนบุรี สายแปดสี่ก เซ็นทรัลศาลายาวงเวียนใหญ่ สายแปดห้า อู่วังสกันจกิจแสมดำ ท่ารถหัวลำโพง สายแปดแปด มจทบางขุนเทียนวงเวียนใหญ่ สายแปดเก้า เทคนิคกรุงเทพสวนผัก สายเก้าสิบ ตลาดปทุม บี ที เอส สะพานควาย สายเก้าหนึ่ง ม.เศรษฐกิจสนามหลวง สายเก้าหนึ่งก สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ถึงตลาดสนามหลวงสอง สายเก้าสอง พัฒนาการถึงอนุสาวรีย์ชัย หรือคลองตันนั่นเองนะครับ ปเก้าสอง ท่ารถเคหะร่มเกล้าถึงพญาไท สายเก้าสาม ท่าน้ำสี่พระยาหมู่บ้านนักกีฬา สายเก้าห้า บางเขนบางกะปิ เก้าห้าก รังสิตบางกะปิ เก้าหก มีนบุรีบางกะปิ หมอชิตสอง เก้าเจ็ด กระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลสงฆ์อนุสาวรีย์ชัย ปเก้าเจ็ด ท่าน้ำนนทบุรี โรงพยาบาลสงฆ์อนุสาวรีย์ชัย สายเก้าแปด ห้วยขวางเมกะบางนา สายเก้าเก้า ตลาดเทเวศ ม.รามคำแหงหนึ่งนะครับ เส้นทางมีดังนี้ตั้งแต่สายหนึ่งถึงสายที่เก้าสิบเก้านะครับนะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์ มีผิดพลาดอะไรก็เม้นต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ให้นะครับนะ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับนะ ฝากเพจด้วยนะครับ ช่อง Piglet Channel นะครับ อันนี้เพจตัวเองนะครับนะ สร้างขึ้นนะครับนะ แล้วก็ช่องนะครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าผมมาแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยเปิดมาแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยว